สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแนวดี พรมประศรีนะครับ วันนี้เราจะมา ชมบรรยากาศของการบันทึกเสียงนะครับ เพลงเอิ้นหาน้องเขียว นะครับ เดี๋ยวเราจะบันทึกเสียง ดูนะครับว่าเป็นยังไงให้ท่านผู้ชมเห็น บรรยากาศของการบันทึกเสียงนะครับ มันไม่ใช่เป็น ห้องบันทึกโดยตรงมันอยู่ที่กลางนานะครับ เราก็ตั้งระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็เครื่องเสียงอะไรไว้ ตู้ไว้ตรงนี้แล้วเราก็บันทึกบันทึกไปว่าจะกี่เที่ยวถึงจะจบถึงจะผ่านเพลงเนี้ย เราก็จะเอาที่เราผ่านได้ไปไว้ท้ายๆเพลง ท้ายๆคลิปนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับผลงานเพลงเอิ้นหาน้องเขียวครับ ละเขียวเอ้ยไปใส่นอนลา ให้คืนมา สา พี่ว่า โอ้เขียวจะเขียวจ้า ขึ้นมาหาบักอายพี่ชายอ่อน อ่อนวอนหา นานวลนวล เอ่ย คนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไปเมื่อเดือนกุมภาเขียวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลาบ่เห็นกลับน้ออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยบอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยบ่ได้เห็นหอดไง พี่ยืนห้องไห้คืนมาสาเขียวเออโอ้ยนอนน้อยนอนน้อยใส่ตอนเสียงวอนวอนหาเป็นเวลาหลายเดือนเผื่อนมาหลายมือคือแฟนขาดได้หนีเนอนี่ให้คือแฟนขาดได้หนีเนอนี่ให้ในนี้ไกลจากนอกมือบ้านเมื่อเพื่อนเพื่อเพื่อนึกว่าสงสารขอให้บ้านเธอกลับส่งมาทางพี่ตัวผมนี่มันเต็มที่เบิดทาตัวผมนี่มันเต็มที่เบิดทาขันจะบอกขึ้นมายันแต่หมดหมดหมวยเออตายทิ่มบ่เหลือเห็นเธอหน้านึกว่าสงสารขอให้บ้านเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านมาลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวมาลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวสือว่าน้องเขียวน้ำสักคนเปื่อเปื่อและดิ้นมือบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงงามแต่ยิ่งเธอส่งอันสอยซ่องมาไว้ใบสีหน้าที่พุตาบิดข้างหนึ่งใบสีหน้าพุตาบิดข้างหนึ่งใบหูสีเติงๆเอกลักษณ์บอกไว้เออจำได้ง่ายดีบ่ได้เขียวเกิดมาได้ชาติชาตินี้สิบ่อยู่มันโดนสิขอลาเมืองคนได้อยู่บนละเมืองฟ้า กลับมาซะเด้อเขียวเด้อพี่ต้องการเธอให้คืนมาหาพี่ ถึงเขียวนามสกุลปื้อปื้อจะดำคือมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผ ว่าน้องขี้หายสำหรับอ้ายบอกเคยหน่ายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเรอน้องได้ยินหรือบ่ คืนมา หาอ้ายสลา พี่เตรียมเงินท่าทั้งทองมันแหวนพลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องมอยละแมงตา ใช่ว่าน้องเอาเสียงลำไปส่งใช่ว่าน้องเอาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นทองขึ้นมาหาปากกายไม้มังหากันเขียวเท่านั้นเป็นที่หนึ่งในใจบ่มีไผมาปานสร้างเขียวผู้คนมีผู้เดียวแฟนอาย ครับท่านผู้ชม เรามาดูกันนะครับว่าผ่านไหม เพราะว่าดูลักษณะแล้วน่าจะสะดุดอยู่นะครับ แล้วก็การตั้งเสียงก็อาจจะยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังดูอีกรอบ ถ้าไม่ได้ก็ต้องบันทึกใหม่อีกรอบนึงนะครับ
ครับผลงานเพลงเอิ้นหาน้องเขียว
ดูว่าเสียงเขาจะเป็นยังไง
ละเขียวเอ้ยไปใส่นอนนลา ให้คืนมา ฝา พี่ว่า โอ้เขียวจะเขียวจ้า
ลองดูช่วงดนตรีกันว่าเสียงมันจะพอดีไหม
คืนมาหาบักอายที่ชายอ่อน
เวลาเสียงเบสเสียงอะไรออกเดี๋ยวเรามาฟังดูกัน
อ่อนวอนหา
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวบันทึกใหม่นะครับ
หา นวลนวล เอ่ย คนงามเอ่ยคนงามเอ่ย
จากไป เมื่อเดือนกุมภา
เดี๋ยวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลาไปเห็นกลับน้ออนงหลอกให้อายงงรอตาคนจองบอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจ่อยก็ได้เห็นหอดไง ที่ยืนห้องไห้คืนมาสาเขียวเออโอ้ยนอนนอนนอนไอ้ใช่ตอนเสียงวอนร้อนหาเป็นเวลาหลายเดือนเปลี่ยนมาหลายปีคือแฟนขาดได้หนีหน้านี่ให้คือแฟนขาดได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากหลังบ้านเมืองต้องตัวเดียว
อ่าพอดีสะดุดนะครับสะดุดช่วงนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเดี๋ยวอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ กะว่าแท็กนี้ให้ผ่านเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันแท็กที่สองให้ผ่านเลยนะครับ ละเขียวเอ้ยไปใส่นอนอลา ให้คืนมา สา ทีวา โอ้เขียวจะเขียวจะ ขึ้นมาหาบักอายพี่ชายอ่อน อ่อนวอนหานานวลนวล เอ่ย คนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไปเมื่อเดือนกุมภาเขียวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลาบบ่เห็นกลับนออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยบอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยบ่ได้เห็นหอดไง พี่ยืนห้องไห้คืนมาสาเขียวเอ้ยโอ้ยนอนายนอนายใช่ร่อนเสียงวอนร่อนหาเป็นเวลาหลายเดือนเปลี่ยนมาหลายมือคือแฟนข้าได้หนีหน้านี่ให้คือแฟนข้าได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากบ้านผู้นั้นมือบ่เมื่อไผเอื้อเพื่อละนึกว่าสงสารขอให้ว่านเธอกลับส่งมาทางพี่ตัวผมนี่มันเต็มที่บัทาตัวผมนี่มันเต็มที่บัทาขันจะบอกขึ้นมายันจะมุดหมดหมวยตายทิ่มบ่เหลือเห็นเธอหน่ายนึกว่าสงสารขอให้ว่านเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนานหลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวนานหลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวสื่อว่าน้องเขียวน้ำสกุลปือปือและดิ้งมือบ่ปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงแยกแต่สิ่งชดช่องสอยซ้อมเอาไว้ใบสีหน้าผู้ตาบิดข้างหนึ่งใบสีหน้าผู้ตาบิดข้างหนึ่งใบหูสีเติงๆเอกลักษณ์บอกไว้ว่าจำได้เงินดีบ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิบ่อยู่มันโดดสิขอลาเมืองคนไปอยู่บนเมืองฟ้า กลับมาซะเด้อเขียวเด้อที่ต้องการเธอให้คืนมาหาพี่ ถึงเขียวนามสกุลปื้อปื้อ จะดำคือมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผ ว่าน้องขี้หายสำหรับอ้ายบ่เคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหรอน้องได้ยินหรือบ่ คืนมาหาอ้ายสาลา พี่เตรียมเงินท่าทั้งทองมันแหวนพลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักหำน้อยชีวิตคอยต้องม้อยละแมงตาย ใช่ว่าน้องเอาเสียงลำไปส่งใช่ว่าน้องเอาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นทองขึ้นมาหาปากกายจะไม้มาหากันเขียวเท่านั้นเป็นที่หนึ่งในใจบ่มีไผมาปานสามเขียวคนนี้ผู้เดียวแฟนอาย ครับโอเคครับท่านผู้ชมน่าจะผ่านนะครับแท็กนี้ น่าจะผ่านนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าผ่านไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ถ้าผ่านเราจะเอาเพลงนี้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ในคลิปนี้เราจะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ได้ชม บรรยากาศของการบันทึกเสียงเพลงเอิ้นหาน้องเขียวนะครับของอาจารย์สลัก ศิลาทองนะครับยังไงก็ขอบคุณต้นฉบับนะครับที่ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับไม่ติดลิขสิทธิ์ในการทำนะครับ
ลาเขียวเอ้ยไปใส่นอนอลา ให้คืนมา สา พี่ว่า โอ้เขียวจะเขียวจะ ขึ้นมาหาปากกายพี่ชายอ่อน ก่อนวันหา นานวลนวล คนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไปเมื่อเดือนกุมภา เขียวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลาบ่เห็นกลับน้ออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยบอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยบ่ได้เห็นหอดไง ที่ยืนห้องไห้คืนมาสาเขียวเอ้ โอ้ยนอนายนอนายใช่ร่อนเสียงร้อนร้อนหาเป็นเวลาหลายเดือนเปลี่ยนมาหลายมือคือแฟนข้าได้หนีหน้าหนีให้คือแฟนข้าได้หนีหน้าหนีให้ได้หนีไกลจากบ้านผู้นั้นมือพ่อเมืองไผและเพื่อนและนึกว่าสงสารขอให้ว่าเธอจะส่งมาทางนี้ตัวผมนี่ก็เป็นที่ประชาตัวผมนี่ว่าเป็นที่ประชาข้าจะบอกขึ้นมาแค่จะมุนบ่ไหวตายทิ้งบ่เหลือเห็นเธอได้นึกว่าสงสารขอให้ว่าเธอจะส่งขึ้นมาบ้านมาลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวมาลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวคือว่าโลกเขียวน้ำตุ้มตุ้มปื้อปื้อแล้วหนีมือพ่อปานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงแง่จะที่จะต้องมาสอดซ่อมเอาไว้
อ่าโอเคครับท่านผู้ชม
ไปที่หน้าตุ๊กตาลุกกัน
โอเคครับน่าจะผ่านแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมา เซฟไว้ในเครื่องนะครับแล้วก็เอามาลงที่โทรศัพท์ นะครับเอิ้นหาน้องเขียวนะครับ เดี๋ยวพิมพ์แป๊บหนึ่ง เอิ้น หาน้องเขียว แนวดีร้องนะครับ วันที่สิบสอง สิบสองเมษายนบันทึก ไว้ สองห้าหกห้า อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะเซฟลงในเครื่องแล้วก็ เอาเพลงนี้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ไว้ท้ายคลิปพร้อมกับรูปของผัก ของผักให้ดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ท่านผู้ชมชมภาพบรรยากาศของการบันทึกเสียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้กับทั้งสองช่องนะครับภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนล แล้วก็ช่องแนวดีนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe ถูกใจกดแชร์ให้กับช่อง เวลามีโฆษณามาก็ อย่ากดข้ามนะครับเพราะว่าเป็นรายอีกรายได้หนึ่งนะครับเป็นค่าน้ำมันในการ ไปเที่ยวทำคลิปต่างๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ละเขียวเอ้ยไปใส่นอนอลา ให้คืนมา สา พี่ว่า โอ้เขียวจะเขียวจะ ขึ้นมาหาบักกายพี่ชายอ่อน วอนวอนหานานวลนวลเอ้ยคนงามเอ่ยคนงามเอ่ย จากไปเมื่อเดือนกุมภา เขียวจากบ้านนา อำลาบ้านทง ลาลาบ่เห็นกลับน้ออนงหลอกให้อายงงรอท่าจนจอยบอกอายคอยตั้งแต่เดือนห้า ให้พี่ไปท่าสถานีรถไฟ มิดจอยบ่ได้เห็นหอดไง พี่ยืนห้องไห้คืนมาสาเขียวเอ้ยโอ้ยนอนายนอนายใช่ร่อนเสียงวอนวอนหาเป็นเวลาหลายเดือนเปลี่ยนมาหลายมือคือแฟนข้าได้หนีหน้านี่ให้คือแฟนข้าได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากบ้านผู้นั้นมือบ่เมื่อไผเอื้อเพื่อและนึกว่าสงสารขอให้ว่านเธอกลับส่งมาทางพี่ตัวผมนี่มันเต็มที่บัทาตัวผมนี่มันเต็มที่บัทาขันจะบอกขึ้นมายันตะมุดหมดหมวยตายทิ่มบ่เหลือเห็นเธอหน่ายนึกว่าสงสารขอให้ว่านเธอกลับส่งขึ้นมาบ้านนอนลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวนอนลายมือแต่เธอหนีไปเที่ยวชื่อว่าน้องเขียวน้ำสกุลปือปือและดินมือบ่บานออกจากบ้านใส่กระโปรงสีแดงแง่แต่สิ่งสงเอาสอยซ้อมเอาไว้ใบสีหน้าผู้ตาบิดข้างหนึ่งใบสีหน้าผู้ตาบิดข้างหนึ่งใบหูสิงเติงเติงเอกลักษณ์บอกไว้ว่าจำได้แม่นี้บ่ได้เขียวเกิดมาในชาตินี้ชาตินี้สิบ่อยู่มันโดนสิขอลาเมืองคนไปอยู่บ่ละเมืองฟ้า กลับมาซะเด้อเขียวเด้อที่ต้องการเธอให้คืนมาหาพี่ ถึงเขียวนามสกุลปื้อปื้อจะดำคือมือยังรักซึ้งตรึงใจ ไผ ว่าน้องขี้หายสำหรับอ้ายบ่เคยนายตัวเธอ รักเดียวมีเพียงเขียวเท่านั้นเด้อเอิ้นหาจนเสียงเหรอน้องได้ยินหรือบ่ คืนมาหาอ้ายศาลา พี่เตรียมเงินท่าทางทองมันแหวนพลอยบ่ได้เขียวมาเป็นแม่บักคำน้อยชีวิตคอยต้องไม่ละแมงตาย ใช่ว่าน้องเอาเสียงลำไปส่งใช่ว่าน้องเอาเสียงลำไปส่งให้น้องกลับขึ้นทองขึ้นมาหากายจะไม้มางหากันเขียวเท่านั้นเป็นที่หนึ่งในใจบ่มีไผมาปานสามเขียวคนนี้ผู้เดียวแฟนอาย